ผู้จัดการนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ เพิ่นบอกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เป็นเพลงแรกในชีวิตที่เราได้ร้อง ตามคำขอของ เอฟ ซี และลูกๆในทีมงาน ร้องออกมาดังเลย บ่ว่าจะเป็นทางดีบ้าง และก็ส่วนมากคือด่า แต่เราก็มองว่าดีนะ ที่คนเอาไปร้องเอาไปเล่น จะได้เป็นความสุขของใครหลายๆคน เพราะฟังแล้วก็หัวเราะ แต่สำหรับคนที่ด่าแน่ บ่มักแน่ ซังแน่ อยากบอกว่ากะซ่าง ฉันบ่ได้ไปร้องเทิงหัวไผ ฉันกินข้าวแซ่บนอนหลับสบายดี แต่ก็เป็นรอยนิดหน่อย จังใดก็ขอบคุณคนฮัก และก็เป็นกำลังใจ จุบ ลูกๆทีม ต่อไปแม่จะร้องเองนะ เพลงมันจังสิดัง นี่แหละครับ เพลงที่เพิ่นสิร้องเนี่ยก็คงสิดังเปรี้ยงป้างเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็หลายนะครับ ผู้มักก็มักไปครับ คนที่ด่ามันก็มีมันก็เป็นธรรมดา แต่บางคำเว้านะครับเนาะที่บอกว่าฉันบ่ได้ไปร้องเทิงหัวไผเนาะครับ นี่แหละครับ มันสิเฮ็ดให้เป็นประเด็นที่ตัวเจ้าของได้เว้าออกมาได้เนาะครับ นี่บอกด้วยความเป็นห่วงนะครับว่าบางคำมันบ่แม่นว่าสิคิดว่าอยากเว้าหยังก็ได้เด้อครับเด้อ คนเบิ่งสื่อโซเชียลพอวงไปแล้วเด้อ คนไปตีความอย่างมากมายนะครับ เข้าใจบ่ครับ ที่นี่เพจต่างๆนะครับ ที่กำลังเป็นปัญหาเป็นประเด็นกันอยู่นี่ เพิ่นได้บอกนะครับว่าเป็นผู้เฒ่าสุดแล้ว ทิศทางของวงก็คือผู้จัดการ ทำงานมานาน แต่ไร้ซึ่งสำนึกผิดถูก ชีวิตทำได้แค่เข้าข้างกันแบบผิดๆ ดูไว้นะ คนพวกนี้ชอบทำเรื่องง่ายๆให้ยาก ไร้ซึ่งสำนึกนะครับ เว้าง่ายๆเกี่ยวกับประเด็นว่าหันนี่ บอกเลยว่ามึนตาใสพี่น้อง เป็นหยังจังว่าจั่งซั้นเดะครับ คนเขามองเด้อว่าบ่ได้สำนึกอิหยังที่แท้จริงเดะ คนเขามองบอกว่า คือขอโทษไปพอแล้วๆ เออ ย้านถูกฟ้อง ก็เลยเฮ็ดจั่งซั้น ก็เลยเว้าไป มันบ่แม่นดอกอยู่ซื่อๆสิไปถามเอารูปคนนั้นคนนี้มาถามว่าเป็นไผสหายอิหยังให้มาให้ทายกันเล่นๆ มันแม่นจั่งใดบ่เข้าใจคือกันเนาะครับเนาะ คือสิม่วนบ่คือ เออ หรือว่าต้องการสร้างกระแสเพื่อสิโปรโมตอิหยังบ่ อันนี้ก็บ่รู้นะครับว่าความจริงเพิ่นเฮ็ดเพื่อหยัง แต่ที่แน่ๆนะครับ เพจใหญ่ที่เพิ่นกำลังสร้างประเด็นมาเพิ่นบอกว่าอ่านดูก็รู้ว่าเสียหน้าที่แชร์โพสต์แขวนผิดคน แล้วขอโทษแค่อีโมจิทักทาย แต่พยายามกลบเกลื่อนด้วยการบอกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะครับเนาะ อันนี้เพจเพิ่นก็ออกมาเว้านะครับว่า เออ มันเป็นจั่งใดกันแน่เนาะครับเนาะ จริงๆแล้วนี่ เพิ่นคิดแบบใดกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี่ เพิ่นบ่ได้รู้ร้อนรู้หนาวเลยบ่ หรือว่าเว้าไปพอแล้วๆซื่อๆเนาะครับ นั่นล่ะครับ อย่างที่บอกว่านายว่าขี้ข้าพลอย มันก็เป็นแบบนี้ล่ะครับ มันก็ยุยงส่งเสริมไปคือเก่า จักดีบ่ดี จักถูกบ่ถูกก็ไปล่ะครับบาดนี้ พอผู้หนึ่งขึ้นก็โฮแซวกันม่วนซื่นไปนำกัน จักแม่นหยังแล้ว ยังบ่รู้ว่าตัวเจ้าของเฮ็ดผิดหรือบ่เนาะครับ อาจสิบ่รู้ตัวหรือเปล่า หรือว่าจั่งใดกันแน่เนาะครับเนาะ สิ่งที่หลายๆคนไปคอมเมนต์นั่นนะ ก็บ่เข้าใจว่าปล่อยผ่าน บ่อยากเอาเรื่องหยุมหยิมมากวนใจเนาะครับ อันนี้ก็เข้าใจ แต่ว่าเรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเห็นบ่คันครับ มันเกิดจากไผ มันก็เกิดจากตัวเจ้าของทั้งนั้นครับ ย้อนตัวเจ้าของอยากได้พลังบวก พลังบวกที่บ่ถูกทางก็มีนะครับ ถ้าพลังบวกที่ถูกทางมันก็ดีมันก็ว่าปันไปเนาะครับ เออ ถ้าบ่ดีคนก็ตำหนิแหน่มันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่เราก็แค่ยอมรับว่าสิ่งที่เราเฮ็ดนี่มันถูกหรือผิดครับ คนเขามองแค่นั้น แล้วก็ยอมรับแค่นั้นครับ ว่าตัวเจ้าของเออเฮ็ดผิดขอโทษขออภัยขอแก้ตัว แต่อันนี้บ่แม่นมันก็ต่างคนก็ต่างไป มันไปแล้วครับ แทนที่มันก็สิจบกันแล้ว เออ แต่เพิ่นบ่จบดอกครับ ก็จั่งซี้แหล้ว ถ้าว่าผู้ใหญ่บ้านไปออกรายการก็ว่านั่นว่านี่แล้ว อืม ก็คือบ่ไปออกคือกันคันครับ หรือว่าบ่มีผู้ใดเชิญ เออ นั่นล่ะครับ มันก็คือมุมมองที่เพิ่นมองมันแตกต่างกันเนาะครับ ผู้ใหญ่บ้านผมบอกเลยว่าเลาเข้าไปอยู่ในหั้นแทบสิวงการบันเทิงนั่นล่ะครับ เลาก็ไปในสไตล์ของเลา รู้จักคนหลายครับ เลาเป็นคนเก่ง อือ เลาเฮ็ดเลามีมวลชนสัมพันธ์หรือปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นดีครับ มันก็สิต่างกันเนาะครับ บางคนก็สิเว้าแต่รูเจ้าของไปล่ะครับ อืม กองแต๊กกองหยังก็โอ้ย ก็หลายคัก ก็บ่แม่นว่าหยังเดะ ก็ฟังเบิ่งก่อนว่าอิหยังมันแม่นบ่แม่น พอโพสต์หยังขึ้นมาแชร์กันเอาโลด ถูกใจเอาโลด จักแม่นอิหยังมาทายกันทั่วทีปทั่วแดน จักสิว่าจั่งใดล่ะ นั่นล่ะครับ พอถูกเพิ่นว่ามาก็มาขอโทษจั่งซั้นบ่ ถ้าเขาบ่ตามจี้ซะมันสิขอโทษล่ะครับ รู้บ่บุ บ่รู้จักดอกว่าตัวเจ้าของเฮ็ดผิด ยังเหลิงไปทั่วอยู่ อือ ก็ต้องยอมรับล่ะครับ ผิดก็ว่าผิด ถูกก็จั่งว่าถูกตั่ว บางเทื่ออวยกันน่ะ อวยบ่ถูกอย่างถูกแนวเนาะครับ อวยแบบ เว้าง่ายง่ายก็คืออิหยังถูกเบิดจั่งซี้แหมครับ มันแม่นอยู่บ่ ก็สิบ่ใช้สติปัญญาตัวเจ้าของคิดเบิ่งก่อนจักหน่อยแล้วว่ามันถูกหรือบ่ถูก เออ ก็สิหน้ามืดตามัวไปซุอย่างซุแนวคักปานนั้นเนาะ เบิ่งก่อนแหน่ครับ ตัวเจ้าของมีสมองคือกันนะ อย่าให้คนดึงดังได้ครับ เบิ่งก่อนแหน่ข้อมูลนะ มันเป็นจั่งใดนะครับ คิดเบิ่งเอาโลดครับ พิจารณาเบิ่งให้ดี ว่าอิหยังมันแม่นจริงหรือบ่จริง หรืออิหยังที่เฮ็ดให้มันเกิดปัญหา ถ้าบ่เกิดปัญหาได้มันดีล่ะครับ เงียบไว้ก็ดี เออ สมควรเงียบ อันใดสมควรเว้า มันก็ต้องเว้านั่นล่ะครับ เฮ็ดผิดไปแล้วก็หาทางแก้ไขครับ อืม นั่นล่ะครับ ก็คุยกันเอาครับกับเพิ่น มันจั่งสิได้รู้ตั่วครับ สิมาเฮ็ดจั่งซี้ไป ผู้อยู่ใกล้อยู่หยังนี่แฮ่งไปล่ะครับ สร้างประเด็นขึ้นมานี่ มันสิแล้วสิจบสิสิ้นบ่ครับ บ่เป็นหยังครับเฮ็ดไปโลดล่ะ แล้วแต่ความมักของแต่ละคนนะครับ